ลอง
อากาศดีเลยฝนตก มาหาบอกกันรับไปละ มีเรียกว่าตกตมมีตก โอ้ยเขาจะเอาไหวไหมเนี่ย มันโดดก่อนเท่าอีก
รถมึงหมาไม่ตัวว่ะ
เกิดใส่กระโดดโอ้มิดมาพุกก็ไม่ได้โดดก็พุกกันเนี่ย
ไม่เอาว่ะ
ไปกระจัดไป
ไม่มีปืนอ่ะ
ได้แล้วได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว ข้ามของก่อน
ขึ้นมาเลยน้องรัก
อย่างเงี้ยขึ้นเลยบ่
ว่าให้เรากัน
มันอยู่ไหน
ไอ้ถึงว่าเนี่ยขึ้นมา
ก็เจอก็เจอแล้วก็เจอแล้ว
ที่ใส่
เนี่ยแกมาขึ้นแล้วเออมันเห็นกันแล้วมันเห็นกันแล้วมันเห็นกันแล้ว
ดาว
สวย
แบงแดงร้อยสัตว์
ไม่ใส่อีกวะ มันก็จะคนมาคนมาไปหาพวกเรามาก่อนมาก่อนมาก่อน
สองสาม
แตก
อ่าดิสัตว์
ก็มาดิฮูฮู
โอ้ยในช่องชาร์จ
สุดท้ายเธอไปกับเขาโอ้ไม่เหลือหรอกคำว่าเรา สุดท้ายฉันเป็นแค่เงาจริงๆ ก็มีแค่ใจเธอคงบอกรู้ตัวเลยมองข้ามไปก่อนรักเตนาใครจะไปรู้ ขอโทษที่คิดถึงเธอบางครั้งมันลืมไม่ได้เจ็บใจประมาณนั้นเป็นแค่คิดแค่ให้ฉันต้องทนช้ำแค่เธอไม่แลมากไว้
ข้อสาม
แค่เธอไม่แลให้ฉันไม่ตายมั้งกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไปกลัวว่าเรื่องของเราจะหายไปเก็บน้ำตาเพราะไม่อยากช้ำใจ ไปแม่ คอยขอครั้งนี้ครั้งสุดท้าย เดี๋ยวแกไปปสามก่อนอ้าวมันอยู่ไหนอ่ะปสาม
ภาษาอยู่ฟังพี่
อืม อธิบายให้แหน่ได้บ่ มันอยู่
ที่มอง มองที่รถเกิดบ่อยๆอ่ะ
อ๋อโอเค เก็บน้ำตาเพื่อไม่อยากทำใจกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไป กลัวว่าเรื่องของเราจะหายไปเก็บมันอยู่ข้างล่างหรือข้างบน
ข้างบน
ผู้ใดได้เฮ็ดปวกเอ้ย เอามาแต่ใส่
ใส่
ก็หลุดพ่อคอยว่า
เอามาแต่ข้ามบ่หำ
เออมันเกิดอยู่ที่อ่ะ
มันเกิดอยู่เรื่อยกลับมา
มันเกิดในเฮีย
แกก็โอเคเธอแกพอละพอละ
เห็นว่า
เห็นละเห็นละ
มันยังยังก็เกิด มันแต่ละเจ้าคันมันโตหรือมันบ่แม่นมันเจ้าของ
เก็บน้ำ
ก็อันนั้นเฮ็ดถึงเออเออ ใช่แล้วเป็นที่แท้อยู่แล้วว่ามันเป็นอะไร
อ้าว
เฮ็ดที่ไกล เอาได้แค่ตี
อ้าวอ้าวน้ำอะไรวะ โอ้น้ำคือมันหย่อยใส่กันแล้วบัดนี้ กลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไปกลัวว่าเรื่องของเราจะหายไปเก็บน้ำตาเพื่อไม่อยากช้ำใจ เมื่อตอนสุดท้ายนิยายรัก มากให้คนคนหนึ่งได้ย้อนกลับ กลับมาเพื่อพบเจอเรื่องอะไร
แม่งกระบะโคตรตาย
เออ ในตอนจบสุดท้ายนิยายรัก มากให้คนคนหนึ่งได้ย้อนกลับ กลับมาเพื่อพบเจอ เรื่องอะไรที่เธอ เริ่มน้ำต้นย้อยใส่ค่อยค่อยไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ กูมีเหรียญเท่าไหร่หมู
เดี๋ยวก่อน
แกพันสอง
เดี๋ยวเปิดไม่ปิดได้ไงวะ
แล้ว ฉันต้องการปืนอื่นที่ไม่ใช่ปืนนี้
ต้องตาแบบ
ก็เล่นบ่เป็น
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
โอเค ก็เล่น Message ฉันไม่ได้เก่งหรอกเธอเธอไม่ต้องมาหลอก
จานปาเตอร์
เออ ฉันก็อยากจะถามเธออยู่ว่าเธอคิดไง
รถกระบะแม่งโคตรตัก
กัน อันนี้อันนี้อยู่โนมีต้องการปืนอื่น เอาไป น้ำไปย่อยใส่กันแล้วแบบนี้ ไปใส่ละบัดนี้
ตามมาตามมา
รถจิ๊บยังแห้งกว่าอีกหยอกหยอกหยอก
ชาร์จบาร์เตอร์ อีอย่าเจอแต่กระบะโอ้ยเนื้อสปอร์ตสวยเลยโอ้โหสปอร์ตเยี่ยอะไร กระบะล้วนๆเฮ้ย
ใช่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 
สปอร์ตมาเตอร์ฟักเกอร์
รอดปะรอดปะ
ไอ้เหี้ยต้นโดนรถคว่ำเลยยังไงวะ เอาดิ เอา
โอ้ผู้ใดสองนี่นี่สปอร์ตแล้วบัดเนี่ย
เอาไอ้ว่านั่น แม่งแม่งโดนลบรถไออะเป็ด
เหรอ
คุณทำได้ยังไงวะ เราได้วิชานี้มาแต่ใด แล้วคือ
เจออีซีห้าเขาก็ตั้งโต๊ะว่าท่านเนี่ยบอกอีเลย
ฮะ
โอ้ยหมูเราไปดิเขาฟาร์มของอยู่อ่ะ
มาเลยดิ
ไป เกมไม่เห็นว่าหนึ่งอยู่ อะไรนะ
พันพัน ไอ้ว่าพันเอ็ด
อ๋อ กูไม่หนึ่งลูกเหรอ เอา แกตอบเปล่า
นี่เรา
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน ลาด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 ออกลาด
ไอ้อ้อมให้ไออ้อมให้
เฮียตาย เฮียกูต้องหาที่หลบก่อนไอ้สัส พันยาแล้วก็เตรียมชิ่ง ออกเลยออกเลย
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่หมคนผู้เคนเองอ่ะพวกมา
ช่วยอธิบายเลย
อยู่หมองเนินเขาอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวอูสองตัว อู้ยเหี้ยต้นถือตัวหนึ่ง
เหรอ
ดาวหนึ่ง
มันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
น้ำลายเนี่ย ตายปะ
แกเปิดจุดให้อ่ะรู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งว่ามิลาดลาดที่กู
มันต่างไงวะมันต่างมันคนละตัวป่าวะ
วอนี่สองสี่
ระวังเด้อโคมมันไม่ได้
แตกแตก
สวยสวยสวย
อีกตีหนึ่งอยู่หมองนั่นน่ะ เหี้ยแม่งกล้าลาดที่กูอีกจังไหนวะ
เอาเอ็มเก่ามาหมู นี่ไอ้ดอกอะ
เหี้ยมึงกล้ามึงกล้าลาดที่กูเหรอวะ
ข้ามของกันอะ
มึงอยู่ไหนวะไอ้สัส
เออใส่ใส่ใส่เออหมูหมูหมูกินแต่ละมองทิศเอสอีมองทอทอมองยังก็วะเสาไฟฟ้า
กินแล้ว แม่แม่แม่อยู่ในเฮียนมา
เสาไฟฟ้าหมู แกมาค่ะแล้ว
เช้าฟ้าแล้วเหรอ
เออนั่นละ มันยังผูกอะแล้วมันออกมาก่อน
แต่ข้ามก่อน
แกว่ามีไอ้บอลเลย
เอ้ยมันไม่อยู่ฝั่งหันมันอยู่พี่มันอยู่ป้อมพู้น
ป้อมบ่
เออ
ป้อมใด
สวัสดิการนะ
บ่ดังค่ะ
ป้อมมันอ่ะเห็นบ่น่ะ
เขาไม่ได้รูดไม่ได้รูดที่นี่ไม่ได้เฮ็ด อยู่นี่ว่าได้เฮ็ดหรอ
เออเออเออ
เนี่ยได้เฮ็ด
ไม่ใส่ ขับรถก่อน
ราคาเปิดไม่ยังไหน ซอยไหน ร้านค้าเปิดไหมเขาไม่ได้เฮ็ด เห็นอยู่ เฮ็ดจักบาทเฮ็ด
อีหยัง อันละบาท
อันละบาทวะ
เก็บมาเด้
ป้อมไหน
อันละสองบาท
อันละบาท
เอาหา หาบาทเลยอันหนึงครับเชิญ นั่งกับปุ่นอยู่อ่ะ
โอ้ยบัตรบัตร
แม่งระเบิดอะไรจัด
ฮะ มันมารูดบัตร
มารูดบัตรอันคนจน
อือ
สิ้นเดือนแล้วเด้
มาดิ
ไปก็ไปไป
เออ ดีเด้ว่าเขาบอกว่ามันมีไปเลย
เอาเลยหมู
เออ
โอ้ยเหี้ยเป็ดไอ้พ่อเป็ด
เดี๋ยวบ่มีบ่แกบอกพวกแล้วอ่ะ
แย่นี่เด้อผีป่าว่าหันมา
ทุกคน มาดิมาแล้วมาแล้วสวย
พวกว่าหันสิเพิ่นมานี่
เออคอยหัวอยู่
เป็นเออนี่ละจำไว้
ทีเดียวเขาบ่เคยเจอแล้ว
นี่ละถ้าเพิ่นมาถามหาหยังบ่มีจังซี่
ลูกหลานมากเขาถล่มเลย
ฟังตาเสียง
หมูมาเอาไว้ว่าให้แกแหน่
ฟังตาเสียงกับหูเห็นบ่พวก
เออ
เอาพวกเคยพออยู่บ่
เป็นป่าเด้
เอา
มาเอามาเอามาไอ้พ่อ
ขึ้นมาดิล่ะ
สองลูกพ่อ
เออไปเสียว่าบ่เฮาเขาว่ามีแก้ว
ไปเด้
เข้าไปไปไป
แม่งหันแก้วไปได้นะ
เอาบ่ได้เอาตัวใดเอาบ่ได้
ไม่ได้ได้ไปเอาไอ้พ่อฟรีก่อน
เอาว่าฟรีใส่อีก
ที่นี่ตู้สุบ
ตู้ซุปเอาเฮ้ยมันมันมันบ่มีไอ้สีม่วงอะบ่มีตู้ไอ้วอขาย
เออไอ้พ่อ นี่
เอาไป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 
มันให้ฟรีลูกหนึ่ง
อีหลีบ่
เออนี่ไงซื้อแล้วเนี่ย โอเค เนี่ยบอสวยเลย
หมูแกเจอแล้วมันเจอแกแล้ว
ไม่ใส่ ไปมาหาไอ้ก่อนเนาะ
มันอยู่เทิงเขาอะดิ
เขาฟังใด
เขาซ้ายมือบิเออกลับยังก็ว่ามันเที่ยงก็ว่า
เขาเข้าไปบ้างหันบ่
เขาพริกเขาพริก
บ่
อืมอืมอืม แกยังขัดตัวมา
เดี๋ยวมันเจอราชายิ่งหัว เนี่ย เสือขาว
ไม่ใช่หมู
เจ็บมาก เจ็บมากโคตรเจ็บ
ไม่ใช่ว่ามองข้อโนบ่
มาดูว่าจะโคตรเจ็บเจ็บจัด
เอาเราบ่ฮู้เลยคือยิงมันได้วะ
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ไอ้บอเนี่ย
ไอ้บ่นี่บ่
ดูแลไอ้บอสักสามลูก เดี๋ยวเช็คคนก่อนโดนเยอะจัด
ไอ้ว่าแปดลูก ไอ้ว่าเบิดบ่ว่าแกซื้อบ่ได้อีกอะ ตัว
ยิงรถถิ่มแมงทุกคันเลยเอ้ยนี่เด็กตัวนึง
ไป แกกลัวไม่โดนว่ะ
คุณอยู่นั่นตัวนึงเอ้ยมีตัวเปิดโดนอยู่นี่
จอดได้ป่ะเฮาปิดได้ป่ะเฮา เขาเขาอยู่นี่แต่หมูเขาขึ้นป้อมดีกว่าแกว่ะ
ป้อมอยู่ไหนอยู่
ลองซูมดิล่ะ
ป้อมมาอยู่ป้อมมาอยู่
เขาอยู่ไสล่ะบัดนี้เห็นขอบคอไปเฮา ป้อมมาอยู่อีหลีบ่
เอออายุไหนอยู่
เดี๋ยวแกเอารถไปก่อน
มึงขับทำไมวะ
ขับเอาไว้
ยิงรถถิ่มทุกคันเลย
โอ้ย กูท้อ
เอ้ยมึงจะมาระเบิดจริงดิ
หมูเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ว่าอย่างกระสวยมากแล้วก็ตายหรอก
อืมบ่ตายแล้ว
แล้วก็หัวแตก
เออสวย
สวยมันอยู่นี่สวยดิ
เอารถเอารถไว้เอารถไว้เฮา อืมนี่ละ เป็นยานพาหนะเฮา บ่ยิงรถจิ๊บทิ่มบ่
ยิ่งถึงนะแม่ไอ้ยิ่งมันบ่ระเบิด
เหลือห้าคนอะ ดักเบิ่งเอ้ยแกเจอคนแล้วหมู
ที่ใส่
มองแก อยู่เสาไฟฟ้า
โดน โดนไปสามสิบสาม ใช้งานจังหวัดอะ ไม่ว่าต้องเหลือสามคน รีบสามคนเอา
เฮ้ยเราจะติดไอ้เหี้ย เอ้า แกเราก็จะตกแมปตาย เออเกือบไปแล้ว อืม ไม่ใส่วะ
ไม่รู้
มองนี่น่ะบีมาบ่มีเนาะ
ไปไหนไหนไหน
ใส่วะ
เสาไฟของบ้านชุบ
อ๋อเห็นละ
บ่มีปืนไว้ปืนตัวนี้ตาย
แตกเหลือสองคน ว่องบีบแล้วว่องบีบแล้ว ว่องบีบแล้ว เราเข้าไปอีกอะ
แม่มันลงมาได้เลย
มันจักโตอ๋อคือมีตัวเดียว
เนี่ยเสาไฟน่ะอายตัวหนึ่ง ปุ่นตัวหนึ่งคนละตีกันวะเนี่ย
โอ้นอกวง ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวสุดท้าย
น้าหมายมา
เออแม่นแม่นแม่นเพราะว่ามันเสียชีวิตแล้วตัวนึง
น้าหมายน้าหมายตัวหนึ่งห้ามเข้าบ้านห้ามเข้าบ้านห้ามเข้าบ้าน
อยู่หมองแกอยู่หมองแกไอ้เหี้ยอยู่หมองแก อยู่หมองแกเรียบร้อยแกตาย ช่องซาเตอร์เดี๋ยวเรายางก็มาไง อย่าให้มันเข้าใกล้พวกใดอ่ะเอาไง ขับรถส้นแม่งเลยว่ะหมู อ้าว
มาดิ บอกว่าอย่า ห้ามเข้าบ้านเลยนะ
ยังไม่ได้เข้าบ้านยังอยู่ต้นไม้
เออเราไปอย่างว่าดีได้เข้าได้ โหบวกแปดบวกแปดสิบเจ็ด
อู้ บวกเจ็ดสิบสี่ขึ้นไอวีแล้ว
สามพันสี่เลยเว้ย